สวัสดีพี่ทุกคนค่ะ
ยิงได้แล้ว
มาดูโดรนพี่รอบสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ รอบนี้เป็นรอบพิเศษ พิเศษ พิเศษ รอก่อนพี่ <laughs> รอเวลารอเวลา
ยังไม่ได้เลย
รอเวลา พี่พี่ค่ะ ฟัง Jingle Bell ก่อน อยากรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นเน่เดี๋ยวจะพาไปดู
ไม่ใช่ มือฉันจะไปหารองเท้ามันอยู่เรื่อยเลย
อ่า
มือจะไปหามันอยู่เยอะ
นี่ค่ะ เขาบอกประมาณว่าขอจัดระเบียบเรือก่อนเรือก่อนเรือก่อน อ่า มาแล้วค่ะ ไป มาแล้วค่ะพี่พี่ น่าจะน้องโดรนมาก่อนวันนี้พิเศษค่ะ มีทั้งโดรนมีทั้งพลุค่ะน้องว่าน่าน้องโดรนมาก่อนอ่ะเดี๋ยวคอยดูดิ น้องมาจากปากคลองตลาดปะ มีสองอย่างไม่โดรนก็พลุ <laughs> แต่วันนี้เอ่อนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะพี่พี่
น่าจะโดนโดนโดน
ลุ้นลุ้นลุ้นอะไรมาก่อนกัน ปีสุดท้ายครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ ไอ้ใช่สิ ปีสุดท้ายของปีนี้ ลุ้นลุ้นลุ้นค่ะพี่พี่
รู้ยัง เมื่อย
ลุ้นลุ้นลุ้น
เมื่อยมือแล้วนะ
<laughs> นี่คือเลยเวลามาเยอะมากเลยอะค่ะพี่พี่
เยอะเวลาเยอะเลยอ่ะ ปกติมันตรงเวลาจริงๆนะไม่พูดเล่นนะ ห้าปุ๊บสี่ห้าปั๊บยิงปุ๊บ
พี่เขาบ่นแล้ว เริ่มบ่นแล้ว <laughs> ผิดสังเกต ผิดสังเกตเกิดอะไรขึ้นลือ
เขายังจัดระเบียบเรือยังไม่ได้
จัดระเบียบเรือ
รอเรือให้แบบจัดระเบียบ
นี่ค่ะพี่
เจ้าท่าค่ะเขาจัด
นี่ค่ะพี่ จัดระเบียบเรือลำนี้อยู่ประมาณจะสิบนาทีละ ยังไม่เสร็จเลย
มันยังไม่ยอมถอย
พี่ถอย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 
กรมเจ้าท่าเขาจัดระเบียบเรือค่ะถ้า
เออ
จัดระเบียบเรือไม่ได้ ก็เหมือนจัดระเบียบคน
จัดระเบียบเรือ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 
ถ้าจัดระเบียบเรือได้เขาก็จะโชว์
รอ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 ไม่เป็นไรพี่ สุดท้ายสุดท้ายของปีแล้ว
พี่พี่เขาบอกอยู่
จัดระเบียบเรือค่ะ
เลยเวลาเลย
พี่พี่หาเอาใจช่วยค่ะเลอะเลอะค่ะ ช่วยค่ะ ให้เรือลำนี้จัดระเบียบให้เสร็จเร็วเราถึงจะได้นั้น <laughs> มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะพี่พี่ พี่พี่ค่ะภาพไม่ชัดไงขอโทษด้วยนะคะพี่ น้องโดนมาก่อนค่ะพี่พี่น้องโดนมาแล้วค่ะ น้องโดนมาจากปากคลองตลาด อุ้ยวันนี้น้องโดนสีสวยอะ ให้พี่เห็นไหมคะสีสวยมากเลยน้องโดนเราบินมาสีสวยมาก
สีสวยนะ
จัดระเบียบมาแล้ว น้องโดนน้องโดนน้องโดนของเรามาแล้วค่ะ มาค่ะพี่พี่หาภาพไม่ใช่ไงขอโทษด้วยนะคะ ภาพตั้งภาพตั้งภาพตั้งวันเนี้ย อุ้ยน้องโดนสีสวยอะ ไปเราไปตามดูน้องโดนวิจิตรเจ้าพระยาเหมือนเดิมค่ะพี่ <laughs> ขอซูมลงหน่อยนะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ได้นั่นนะขอเป็นแนวตั้งนะคะ อุ้ยเสียงกระหึ่มมากเลยพี่ <laughs> เดะ วิจิตรเจ้าพระยาค่ะ
อ๋อหนุมานลอดบ่วง
หนุมาน
หนุมานลอดบ่วงไฟ
สวยมากอ่ะ
ใช่ หนุมานลอดบ่วงไฟ
โผล่มาแล้วพี่มือน้องโผล่มาแล้ว
สวยมากสวยมาก มีไฟด้วยมีไฟหลุดมา
ใช่ค่ะมีไฟบนห่วงด้วย มีพลุด้วยอ่ะ
ใช่ ลูกไปโผล่มาด้วย
น้องโดนเล่นพลุด้วย
เก่งมากเก่งมาก Hello ไม่ ประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ไทยแลนด์ไม่แพ้ชาติใด
ทศกัณฐ์
พี่ทศกัณฐ์หมุนรอบด้วยค่ะพี่พี่
ใช่ เขี้ยวมาด้วยหันเขี้ยวมาด้วย
อุ๊ยหันหน้ามาหาเราแล้วค่ะ <laughs>
เหมือนคุยด้วยเลย
ใช่ สวัสดีค่ะ <laughs> อุ๊ยสามหัวเลยนะคะพี่พี่
นะ เหมือนก็มองนะ
ก็มองมองอุ๊ยก้มหัวแล้วค่ะก้มหัวแล้วด้วย อุ๊ยยิงอ้ะยิงด้วย
โอ ยิงแสงว้าว ว้าว ยิงพูดด้วย โอ้ย ทศกัณฐ์พ่นไฟแล้ว
แล้วพี่หานะซูมเข้าซูมออกนะคะ
อ๋อ หนุมานสู้ นกยูงแน่เลย
ฟินิกซ์ไหม
นกยูงนกยูงไม่ไม่นกยูงเห็นไหมนกยูงไม่เชื่อ
นก
อลังการ
นกยูง
ว้าว
ฟินิกซ์ส่งแม่นี้เลยฮะฟินิกซ์ส่งไม่อ้วน นกยูงลำแพน
นกยูงหมุนตัวแล้วค่ะพี่ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะแปลงร่างเป็นฟีนิกซ์หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวคอยดู เรียบร้อยค่ะ แปลงร่าง เป็นร่างเป็นร่างเป็นฟีนิกซ์ไหม
โน
แน่นอน
โน
ฟีนิกซ์
ยัง
มาแล้ว <laughs> ลุ้นกับพี่ๆเขาค่ะว่าจะเป็นน้องฟีนิกซ์เรียบร้อยค่ะ น้องฟีนิกซ์มาแล้วค่ะ
ดูหางยังเป็นนกยูงอยู่เลย
นี่ค่ะน้องฟีนิกซ์ค่ะ
ไม่ไม่
ฟีนิกซ์พ่นไฟแล้วค่ะ
ไม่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 ใช่ฟินิกซ์เธอดูหางดิหางยังเป็นนกยูงอยู่เลย
เออค่ะ น้องฟีนิกซ์ค่ะ
ไม่
บินแล้วน้องยูงบินไปแล้ว
ไม่นกยูงพี่ว่านกยูง เธอดูหางก่อนดิฟินิกซ์ไม่มีตัวนี้อ่ะ
<laughs> สวยงามค่ะพี่เดี๋ยวขอสมมือนี้นะคะ
สุพรรณหงส์
สุพรรณหงส์ค่ะ
สุพรรณหงส์ค่ะ
หายไปแล้ว
ดูตาเปล่าแบบได้อารมณ์มากเลย
ใช่ค่ะพี่
ถ้าดูในกล้องไม่ไม่เท่าไหร่
กล้องกล้องมันต้องให้ชัดพี่
เออ
นะต้องกล้องต้องอย่างเงี้ย
ดูตาเปล่าแบบเสียดาย
สวยมากใหญ่มากเลยค่ะ พอดีพี่ก็บอกว่าดูตาเปล่าใหญ่มากสวยกว่าในกล้องอะค่ะพี่พี่ พี่พี่อ่านขอซูมลงมาแล้วเพราะว่าปรับสีลงอะค่ะเพราะขยายปุ๊บสีมันไม่สดอะ
ไม่สดใช่สิไม่สด
มา อ่าพระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ <laughs> พระสถิตในดวงใจนิจนิรันดร์ค่ะ จบแล้วค่ะ Amazing Thailand มาละ
ยิ้มยิ้ม Amazing Thailand แล้ว
นี่ค่ะทหารกล้าเรามาแล้ว
โอ้สุดยอด
พี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ พี่ทหารกล้าของเราค่ะ
เจปิ้นเจปิ้นเจปิ้น
<laughs> บินด้วยค่ะพี่เห็นไหม
เจปิ้น
มีกิฟเพนด้วยนะ
กิฟเพน เอฟ สิบหก
ปิ้นด้วยนะเจปิ้นด้วยนะ
ที เอฟ ห้าสิบด้วยป่ะ
นี่พ่นไฟข้างหลังด้วย
<laughs> มีพ่นไฟด้วยค่ะพี่
พ่นไฟด้วยนะ
พ่นไฟด้วยอ่ะดูดิ สวัสดีทหารกล้าทุกนายนะคะ ส่งส่งกำลังใจให้พี่ทหารกล้าทุกนายนะคะพี่พี่ สวยงามมากเลยพี่ตรงหน้าเนี่ย น้องบินกลับแล้วค่ะ น้องโดนบินกลับกันแล้ว ตามมาตามมาตามมานี่ค่ะพี่มีสองชั้นน้องโดนมีสองชั้นบินกลับปักข้องตลาดเรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วค่ะต่อไปเราก็มาดูพลุกันต่อ อ่าน้องบินไปแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่ค่ะ น้องจัดระเบียบสีแล้วจัดระเบียบสี
ว้าว
จัดระเบียบสีแล้วไปแล้ว
ให้กำลังใจหน่อยให้กำลังใจหน่อย
ก็คือพี่เขาเอาที่แบบสวยๆมาจัดรวมกันในวันนี้หมดเลยอะค่ะพี่ๆค่ะ
ใช่
สวยงาม พี่หากลับแล้วค่ะ ลุงเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเรานู่นๆจะระเบียบลงเรียบร้อย
สุดยอด
เพื่อนตามมาตามมา พี่พี่นู่นแม่แม่แม่ยังยืนรออยู่นู่นนู่นแม่ยังดูควบคุมอยู่
อันนี้ต่อไปก็
ใช่ค่ะ ต่อไปเรารอดูพลุกันนะคะพี่พี่
ไม่ทันวิจิตร
<laughs>
วิจิตรสวยอยู่นะ
วิจิตรสวยค่ะ
next year อะไร
next year next year see you next year ปีหน้า
อื มค่อยๆร่วงลงไปน่ารักจัง
ใช่ค่ะ ค่อยลงเป็นระเบียบค่ะ ลงประจำกล่องใครกล่องมัน
เขาต้องลงค่อยๆลง
<laughs> มาแล้วค่ะพี่พี่
มาแล้วเพลงชาติมาก่อนแล้วแอดมาแล้ว
เออของแท้ของแท้เจ๊ แอดมาแล้ว
นี่ค่ะ มาดูพลุกันต่อเลยนะคะ นี่ค่ะพลุ พี่ค่ะถ้าถ้าไม่ยังไงนะขอโทษด้วยนะคะพี่นาจะพยายาม นี่แล้ว จะนอนหายแล้วนะเนี่ย
จะไม่หยุดไปเลยอ่ะ
มาแล้วค่ะพี่พี่
จบแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วพี่จบแล้วค่ะ เนี่ยคนเยอะมากค่ะ <laughs> จบแล้ว นี่ค่ะ <laughs> พี่เขา นี่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะจบแล้วค่ะ
สวยอ่ะ
นักท่องเที่ยวเยอะมาก
สุดๆเลย
พี่เขาบอกว่าสวยมากเลยสุดๆเลย พี่ๆเขาเพิ่งมาดูกันครั้งแรกค่ะ แต่เราอะดูหลายรอบแล้ว
แต่วันนี้ก็รวมเยอะนะ
ใช่ค่ะ หนูดูหลายรอบหนูดูครบเกือบทุกอย่างแล้วค่ะพี่
โอ้แล้วมันเหมือนกันไหมคะ
เหมือนค่ะ ก็เขาก็เอาของแต่ละอย่างมารวมกันนะคะ แต่ละอาทิตย์มารวมกันนะคะ
อ๋อแต่ละวันมารวมกันในวันนี้
ใช่ใช่ค่ะ เอาแต่ชุดเจ๋งๆมารวมกันนะคะ
อ๋อ ตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยมารวม
<laughs> ใช่ค่ะ ผู้สวยค่ะ วันนี้ผู้สวยค่ะ
นะเนาะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีนะคะค่ะสวัสดีค่ะ มิตรภาพมันสวยงามค่ะพี่คนเยอะมาก เรือไปแล้ว
ให้เขาไปก่อน
ให้เขาไปก่อนเดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวอันนี้พี่ลงลงในยู
พี่ค่ะเราชอบเรือลำนี้พี่ไปแล้ว เรือเรือสวยค่ะพี่เรือสวยค่ะ เรือสวยนี่ค่ะ ไปแล้วค่ะพี่เรือค่ะ
เมื่อว่าโดรนของเราอ่ะสวยกว่าออสเตรเลียที่หนูพาไปดูอีกอ่ะ ซิดนีย์เหรอ โอ้ซิดนีย์ ซิดนีย์เหรอ จริงซิดนีย์สู้นี่ไม่ได้เลยแบบ วันหลังก็ไป อย่าผลักพี่นะ อย่าผลักพี่ลงลงเจ้าพระยานะ
พี่เขาคุยกันค่ะว่าของไทยเก่งค่ะคนไทยสวยค่ะ สวัสดีเจ้าพระยาค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีค่ะ
โชคดีนะคะ ขอบใจมากมากเลย
ยินดีที่รู้จักนะคะ มิตรภาพมาสวยงามค่ะพี่รู้จักกันวันนี้จบท้ายด้วยคนไทยค่ะ นี่ค่ะพี่ค่ะ จบแล้วค่ะ เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ วิจิตรเจ้าพระยาเอ่อหนึ่งสองสามรู้สึกว่าเราจะถ่ายมาปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะคะ พี่พี่ปีแรกเราไปนี่สวนสราลม ตรงปูนโกเฮโอตรงถนนข้าวสารค่ะพี่ พอมาปีที่สองเราไปตรงวัดอรุณกันค่ะ พอมาปีที่สามเราก็ตามมาพี่ตามมาที่สะพานพุทธแล้วปีหน้าเราจะดูกันครับ ปีที่สี่ว่าเราจะตามไปที่ไหนกันอีก <laughs> เราตามตลอดนี่ค่ะ เรือพี่การจราจรเรือไปแล้วกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วค่ะ
สุดยอด
นี่ค่ะ
อิ่มแล้ว
พี่ค่ะคลิปนี้นะไม่รบกวนแล้วลากันด้วยวิจิตรเจ้าพระยาปีสอง
น้ำแล้วอ่ะ ไม่ได้กินข้าวอยากกินน้
สองพันยี่สิบห้าหรือปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะนะยังไม่ไปพี่อ่าน้องเที่ยวเยอะค่ะเดี๋ยวรอให้เขาไปก่อนโอ้ยโอ้ยพี่สวยค่ะนี่นี่นี่ลูกโลกค่ะ แต่วันนี้มันไกลอะพี่ลูกโลกเป็นอ่า ตะข่ายดิจิตอลนะพี่นี่ลูกโลกลูกโลกมันสะพานพุทธค่ะ ปีนี้จัดสวยพี่ใช้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวด่วนเจ้าพระยาไปแล้วรับน้องเที่ยวมาเที่ยวค่ะนี่ติดธงชาติไทยด้วยไปแล้
ำก็ใกล้ไปไง
ว กำลังจะลอดใต้สะพานพุทธกันค่ะ
ก็เนี่ยถ้าห้าสิบบาทก็จะอยู่ตรงนู้นอ่ะ ใช่ห้าสิบบาทเนี่ยที่ข้างบน
นี่ค่ะ ในเรือ
สองอ่ะ
การจราจร ได้ค่ะ
น่าจะมีสองรอบ
<laughs> รอบเดียวก็ไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> น้องก็ถามว่าน่าจะมีแล้วสองรอบน้องก็ติดใจค่ะ มาครั้งแรกและครั้งสุดท้าย <laughs> ต้องมาเรื่อย
เดี๋ยวปีหน้าจะพาเพื่อน
ปี ใช่ ปีหน้าแบบพี่สิคะมาหลายๆรอบจะได้ไม่เบื่อ <laughs> เอาเบื่อไปข้างหนึ่ง
จะได้หนูจะขอไลน์ add เนี่ยเราจะติดตามพี่ด้วย
<laughs>
หนูติดตามพี่ไปไหนหนูไปด้วยหนูก็อยู่ปทุม
เออเออ อ่าแน่พี่หานะได้เพื่อนนะ <laughs> มีเพื่อนติดตามเที่ยว
ติดตามไปเที่ยว
เออพี่ค่ะคลิปนี้นะไม่รบกวนแล้วนะคะ ไปจริงๆแล้วเดี๋ยวรอให้คนซาเดี๋ยวก็เดี๋ยวกลับแล้วค่ะดึกแล้วค่ะสามทุ่มกว่าแล้วเหมือนเดิมเดี๋ยวต้องไปต่อรถที่อนุสาวรีย์อีกเดี๋ยวพรุ่งนี้วันทำงานด้วยโอ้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 ยพี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เรือ
สัญญาณไม่ค่อยดี
เรือเรือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไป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 เรือค่ะพี่ตรงนี้ค่ะพี่ค่ะถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรผิดพลาดไงขอโทษนะคะพูดผิดพูดถูกยังไง ขอโทษนะคะภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดขอโทษนะคะไงนะขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ